เนี่ย คันบ่สิได้ห่อก็มาทั้งสองเลยค่ะพี่น้อง เทิงข้าวต้ม อันใบตองรอจ้ะพี่น้องจ๋า งานบุญเฮาก็มีห่อข้าวต้ม มื้อแรกก็ห่อข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อสองมาก็เลี้ยงคนละพี่น้อง เลี้ยงคนก็ฟังหมอลำล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ห่อข้าวต้มก็ไปถ่าอยู่โดนเติบเด้ค่ะพี่น้อง เทื่อสิได้ห่อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย คันบ่สิได้ห่อก็มาทั้งสองเลยค่ะพี่น้อง เทิงข้าวต้ม เพิ่นก็เอาไม้ห่อก็เอา ตอนนี้ยายดวนกำลังห่อขนมหมกจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวต้มนั่นห่อแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนกำลังห่อบอนเบิดเนาะ ก็เอามือห่อข้าวต้มเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายดวนก็ไปค่ะพี่น้อง ไป 2 โมง 3 โมง ยายดวนก็ไปเลยพี่น้อง ก็ไปใส่ สิเอาใส่หยังก็เอาค่ะพี่น้อง ใส่ถั่ว ใส่บักพร้าวก็ว่ากันไปเนาะ เลือกเอาแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดมาล่ะ ก็ได้ทุกไส้แล้วค่ะพี่น้อง แชร์ด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า เพิ่นก็เอาไม้ห่อก็เอา ตอนนี้ยายดวนกำลังห่อขนมหมกจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวต้มนั่นห่อแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนกำลังห่ออันใบตองรอจ้ะพี่น้องจ๋า งานบุญเฮาก็มีห่อข้าวต้ม มื้อแรกก็ห่อข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อสองมาก็เลี้ยงคนละพี่น้อง เลี้ยงคนก็ฟังหมอลำล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เอ้ย เห็นมาเป็นจังซี่ก็ห่อขนมหมกงามอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ห่อขนมหมกงามอยู่จ้า ก็เฮ็ดเป็นอยู่ เฮ็ดเป็น เพิ่นก็เอาไม้ห่อก็เอา ตอนนี้ยายดวนกำลังห่อขนมหมกจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวต้มนั่นห่อแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนกำลังห่อ มื้อที่สามก็สันจังหัน สันจังหันพระล่ะค่ะพี่น้อง ก็แม่น สวัสดีค่ะพี่น้อง คือเก่าค่ะพี่น้อง บ้านยายลำดวนคือเก่าเนาะ ก็บ่ทันลงค่ะพี่น้อง ก็ขอมาลงอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มื้อบุญล่ะค่ะพี่น้อง ที่ยายดวนว่าสิไปห่อข้าวต้มนะค่ะพี่น้อง เฮียนบุญนะค่ะพี่น้อง ยายลง งานของแม่ญิงก็ต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ ทำกับข้าวกับน้ำห่อข้าวเนาะข้าวเหนียวอยู่ดอก บ่นว่าเฮ็ดเป็นแต่นี่ก็เฮ็ดเป็นทุกอย่างนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เป็นงานของแม่ญิงเนาะพี่น้องเนาะ แชร์ด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า มื้อที่สามก็สันจังหัน สันจังหันพระล่ะค่ะพี่น้อง ก็แม่น เอ้ย เห็นว่าเป็นจั่งซี้ก็ห่อขนมหมกงามอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ห่อขนมหมกงามอยู่จ้า ก็เฮ็ดเป็นอยู่ เฮ็ดเป็นนะก็นี่ ผู้ใส่ใส่เฮ็ดขนมนี่มันก็บ่แม่น บ่แม่น ก็บ่ยากเด้ล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิอันใบตองรอจ้ะพี่น้องจ๋า งานบุญเฮาก็มีห่อข้าวต้ม มื้อแรกก็ห่อข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อสองมาก็เลี้ยงคนละพี่น้อง เลี้ยงคนก็ฟังหมอลำล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ผม โอ้ย เป็นเบิดละยายด่วนจ้ะพี่น้อง บ่ต้องห่วงดอกค่ะพี่น้อง เป็นเบิดนะ เป็นอันใดยากๆ ยายด่วนก็จะพยายามเฮ็ดให้ได้ ยายด่วนก็พยายามเล่นบ่ เล่น เล่นไปเล่นมาค่ะ จนผ่านแล้วค่ะพี่น้อง ก็จนผ่านมาได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า อันความพยายามของยายด่วนเนาะ เพิ่นก็เอาไม้ห่อก็เอา ตอนนี้ยายด่วนกำลังห่อขนมหมกจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวต้มนั่นห่อแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนกำลังห่อข้าวต้มก็ไปถ่าอยู่โดนเติบเด้อค่ะพี่น้อง เทื่อสิได้ห่อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่คันบ่สิได้ห่อก็มาทั้งสองเลยค่ะพี่น้อง เทิงข้าวต้ม มื้อแล้ว งานบุญแต่ละงานนี่ 3 มื้อจั่งแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันบ่แม่นน้อยๆ บ่แม่นง่ายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง 3 มื้อ 3 คืนจั่งแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ซั่นน่ะ ตอนยายด่วนอันไลฟ์สดตอนยายด่วนบ่ทันผ่านเนาะ อันมีงานอยู่ข้างๆ บ้านยายด่วน ยายด่วนต้องได้ไปนอนนาจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ งามบ่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เอาไม้ห่อก็เอา ตอนนี้ยายด่วนกำลังห่อขนมหมกจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวต้มนั่นห่อแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนกำลังห่อ เพราะว่ามันก็ต้องเฮ็ดได้หลายอันล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ มีผิดหน่อย ผัดข้าวต้ม ห่อข้าวต้มเนาะ ขนมหมกเลยพี่น้อง ก็ห่อเนาะ นี่ สุดยอดบ่ค่ะพี่น้องจ๋า ยายด่วน อ้าว เก่งบ่จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อ มักก็กดไลค์กดใส่ สิเอาใส่หยังก็เอาค่ะพี่น้อง ใส่ถั่ว ใส่บักพร้าวก็ว่ากันไปเนาะ เลือกเอาแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดมาล่ะ ก็ได้ทุกไส้แล้วค่ะพี่น้อง เอาอยู่ดอก บ่นว่าเฮ็ดเป็นแต่นี่ก็เฮ็ดเป็นทุกอย่างนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เป็นงานของแม่ญิงเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คือเก่าค่ะพี่น้อง บ้านยายลำดวนคือเก่าเนาะ ก็บ่ทันลงค่ะพี่น้อง ก็ห่อข้าวต้มก็ไปถ่าอยู่โดนเติบเด้อค่ะพี่น้อง เทื่อสิได้ห่อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่คันบ่สิได้ห่อก็มาทั้งสองเลยค่ะพี่น้อง เทิงข้าวต้มมากะเม็นก็ห่อจนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ห่อได้หลายถาดอยู่จ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็รอค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นปั้นอยู่ เพิ่นใส่ไส้บ่ทันแล้วก็ต้องรอค่ะพี่น้อง ก็ต้องเฮ็ดขนม โอ้ย เป็นเบิดละยายด่วนจ้ะพี่น้อง บ่ต้องห่วงดอกค่ะพี่น้อง เป็นเบิดนะ เป็นอันใดยากๆ ยายด่วนก็จะพยายามเฮ็ดให้ได้ ห่อข้าวต้มก็ไปถ่าอยู่โดนเติบเด้อค่ะพี่น้อง เทื่อสิได้ห่อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่คันบ่สิได้ห่อก็มาทั้งสองเลยค่ะพี่น้อง เทิงข้าวต้ม เพราะว่ามันก็ต้องเฮ็ดได้หลายอันล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ มีผิดหน่อย ผัดข้าวต้ม ห่อข้าวต้มเนาะ ขนมหมกเลยพี่น้อง ก็ห่อเนาะ นี่ขนม โอ้ย เป็นเบิดละยายด่วนจ้ะพี่น้อง บ่ต้องห่วงดอกค่ะพี่น้อง เป็นเบิดนะ เป็นอันใดยากๆ ยายด่วนก็จะพยายามเฮ็ดให้ได้ สุดยอดบ่ค่ะพี่น้องจ้า ยายด่วน อ้าว เก่งบ่จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อ มักก็กดไลค์กดอันใบตองรอจ้ะพี่น้องจ้า งานบุญเฮาก็มีห่อข้าวต้ม มื้อแรกก็ห่อข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อสองมาก็เลี้ยงคนละพี่น้อง เลี้ยงคนก็ฟังหมอลำล่ะค่ะพี่น้องจ้า บ่อนเบิดเนาะ ก็เอามื้อห่อข้าวต้มเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายด่วนก็ไปค่ะพี่น้อง ไป 2 โมง 3 โมง ยายด่วนก็ไปเลยพี่น้อง ก็ไปเขาอยู่ดอก บ่นว่าเฮ็ดเป็นแต่นี่ก็เฮ็ดเป็นทุกอย่างนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เป็นงานของแม่ญิงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแล้ว งานบุญแต่ละงานนี่ 3 มื้อจั่งแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันบ่แม่นน้อยๆ บ่แม่นง่ายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง 3 มื้อ 3 คืนจั่งแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ซั่นน่ะ เป๋าอยู่ดอก บ่นว่าเฮ็ดเป็นแต่นี่ก็เฮ็ดเป็นทุกอย่างนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เป็นงานของแม่ญิงเนาะพี่น้องเนาะ ขอมาลงอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มื้อบุญล่ะค่ะพี่น้อง ที่ยายด่วนว่าสิไปห่อข้าวต้มนะค่ะพี่น้อง เฮียนบุญนะค่ะพี่น้อง ยายลูกงานของแม่ญิงก็ต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ ทำกับข้าวกับน้ำ ห่อข้าวเนาะ ข้าวอันใบตองรอจ้ะพี่น้องจ๋า งานบุญเฮาก็มีห่อข้าวต้ม มื้อแรกก็ห่อข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อสองมาก็เลี้ยงคนละพี่น้อง เลี้ยงคนก็ฟังหมอลำล่ะค่ะพี่น้องจ๋า สุดยอดบ่ค่ะพี่น้องจ๋า ยายด่วน อ้าว เก่งบ่จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อ มักก็กดไลค์กดค่ะ นี่ ผู้ใส่ไส้เฮ็ดขนมนี่มันก็บ่แม่น บ่แม่น ก็บ่ยากเด้ล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิ ก็สิมีแป้งล่ะค่ะพี่น้อง ก็มานวด นวดล่ะ ไปนวดล่ะค่ะพี่น้อง นวด นวดให้มันเข้ากันล่ะ ให้มันเหนียวล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ก็มีสองเรื่องขนมเนาะค่ะเนาะ อันเรื่องขนม มากะเม็นก็ห่อจนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ห่อได้หลายถาดอยู่จ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็รอค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นปั้นอยู่ เพิ่นใส่ไส้บ่ทันแล้วก็ต้องรอค่ะพี่น้อง ก็ต้องเฮ็ดผัดข้าวต้ม ห่อข้าวต้มเนาะ ขนมหมกเลยพี่น้อง ก็ห่อเนาะ นี่ยายด่วนก็พยายามเล่นบ่ เล่น เล่นไปเล่นมาค่ะ จนผ่านแล้วค่ะพี่น้อง ก็จนผ่านมาได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า อันความพยายามของยายด่วนเนาะ ตอนยายด่วนอันไลฟ์สดตอนยายด่วนบ่ทันผ่านเนาะ อันมีงานอยู่ข้างๆ บ้านยายด่วน ยายด่วนต้องได้ไปนอนนาจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ งามบ่จ้ะพี่น้อง งานของแม่ญิงก็ต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ ทำกับข้าวกับน้ำ ห่อข้าวเนาะ ข้าวอันใบตองรอจ้ะพี่น้องจ๋า งานบุญเฮาก็มีห่อข้าวต้ม มื้อแรกก็ห่อข้าวต้มเนาะพี่น้องเนาะ มื้อสองมาก็เลี้ยงคนล่ะพี่น้อง เลี้ยงคนก็ฟังหมอลำล่ะค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพี่น้อง